อ่ะเหยียดขา อ่ะนั่งคุยกันแป๊บนึง นะนอนนั่นแหละนอนนั่นแหละนอนนอนเหยียดขามา ไม่ได้อยู่นานหรอกนานก็มีอยู่ แต่เห็น ไอ้เจิดมันไปบอกว่าให้มาหาทำไม นอนนอนตรงๆ
ก็คิดถึงนะสิ
เหรอ
นานเลยนะไม่เจอ
อ่ะนอนหงายนอนหงายดีๆนอนหงายดีๆนอนหงายดีๆเออนอนดีๆ
นานเลยแล้วไม่เจอกันเลยอะ
ขยับตูดหน่อยมันเดี๋ยวร่วงเออเอาเหยียดขา เหยียดขามาหนาวเหรอ
คิดถึง คิดถึง
เออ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 
ไม่เจอกันนานแล้ว
ขามันงอ ยาก็จะหมดแล้วอ่ะ โทรศัพท์อีกเครื่องนั่นก็เสียไอ้
ไอ้เจิดไปบอกเลยเหรอ
เดินไปบอกว่ากำลังทำกับข้าวเอาข้าวเอามาให้ไอ้เจ
เออ
เจก็ไม่อยู่
คิดถึงนานเลยแล้วไม่เจอกันนะ
โอเคโอเคโอเค อันก็เพิ่งจะทำไอ้ยาให้ไอ้อึ่งมันเสร็จ
เออ
แล้วจะเอาหน้าบ้านเจ้าของ
เออ
นอนสบายมีคนนวดให้นะคะ
ไม่ต้องบีบแรงนะไม่บีบแรงอะเดี๋ยวไว้นี่เอาแค่เอาให้ยามันซึมเออเอายาให้มันซึมหน่อย
เออไม่มีใครทำให้เลย อืม
มันจะได้ไม่ปวด
อืม
ดีไหมล่ะ
อืม ไม่มีใครทำให้เลยพ้นจากไอ้เล่นคนเดียว
โอ้น่าสงสารเออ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 เดี๋ยวนะ
ไม่มีใครทำให้เลย
อย่าพูดอย่างนั้นว่าน้ำตาจะไหล
ฉั นก็ไม่ทำให้
น้ำตาจะไหล
พี่ลื่นก็มาทำให้บ่อย
แต่คิดถึงก็ไม่เคยเจอกันนานแล้วอ่ะ
โอเคโอเคขอโทษไม่ค่อยได้มาก็จริงอยู่แหละก็จริงอยู่แหละ
บอกให้มา อื
น่าสงสาร
ม
งานเขาก็จะมาทายาบีบนวดให้กันนะคะทุกคน พี่ลื่นหลานป้าค่ะ ยายดอกไม้เป็นป้าเขานะคะเป็นลูกเขาเป็นลูกสาวยีรุนค่ะ นี่
สบายไหม
ฮะ
นี่ไง เจ็บก็บอกนะ
แบบนี้
เออ
นวดบีบ คลายเส้นกันหน่อย
คลายเส้นหน่อย
ชอบไหมล่ะ
ใช่
ชอบไหม
เนี่ยก็ชอบสิ แย่มานานแล้วอ่ะ
แย่มานานแล้วโอ้โหไม่มีใครทำให้เลย <laughs> หมอนวดมาเองแล้วนะคะวันนี้นะคะเตรียมหยูกเตรียมยามาพร้อมค่ะ มันนวดให้ป้าค่ะทุกคน
อืม อืม
นวดกันนะคะ นี่ค่ะ หลานสาวมันนวดให้นะคะยายวันนี้ นี่โอ้โห บริหาร
หลานสาวคนนี้ถึงก็ต้องบนหาถึงจะมา
อืม
มาจากไหนวะเล็กๆอยากป้าฉันนะป้าฉันที่ดอกไม้อ่ะ
ชอบใจ
ชอบใจ
เออ
เอ้ย ยกได้แล้วโว้ย
หยุดเดินได้ได้ก็เนี่ย
เดี๋ยวเดินได้แล้วนะอย่าไปเดินไกลก็แล้วกัน
หนีเที่ยวซะมั่ง
สงสัยเช้ามา
ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลนะคุณ
นวดเท้าคอ
อืม
มันนวดเอายายฉันชักเขานะ
ว่า ไม่ต้องไปนวดถึงขนาดนั้นเราไม่ได้เรียนมาไปนวดงั้นไม่ได้แค่คึงๆให้เขาหน่อยให้มันเลือด
เออ
ให้ มันขึ้นสมองไปหน่อย กาแฟก็ทำอย่างนี้เนี่ย
นี่มีนิจี้เส้นด้วยนะคะ เข้าใจทำเนี่ยแกเป็นหมอได้แล้ว
ป้าก็ถามว่าไปเรียนมาจากไหนบอกเรียนก็ยายดอกไม้
เออ
บอกป้าฉันเป็น หมอ ได้เชื้อมาหน่อยนึกว่า แม่ยากป้ากบไปงั้นนะ
หาได้เลยเนี่ย
เหยียดขาได้เลยเหรอโอ้โห
บอกเหยียดขาได้ไปแล้วนะ
เออดีบางทีขาเขางอนะดีเนี่ย
ก่อนเอียดไม่ได้อะ
ไม่ถ้านั่นทุกวันถ้ามันมีเวลาเดี๋ยวจะเข้ามันตอนเช้าๆอย่าง
อืม
เมื่อก่อนเอียดไม่ได้แล้วมันงออ่ะ
เงี้ย ไม่ใช่อะที่มันต้องอะไรของแกเอง นี่แหละจำเข้าไว้เนี่ยยกอย่างนี้เนี่ยกดอย่างนี้ งองี้เอามือลังไว้มันก็ได้เนี่ยลังเข้าไปหาตัว
อืม อืมอืมอืม
นะ
กายบริหารกันมั่งนะทุกคนอืม
นะดีไหม
เ
แล้วดีก็ทำนอนทำแบบนี้คนเดียวก็ทำได้กับแม่กับแม่ฉันก็บอกอย่างเงี้ยถ้าอยู่คนเดียวก็ทำงี้
ทำได้
ดึงขึ้นมาให้สุดมือเราดึงนี้ดึงดึงกอดเข้าไว้อย่างนี้เข้าหาตัว
มันร่างดีเลย
มันลังนี่แล้วมันจะยืดเส้นมันจะยืดแล้วแกจะเดินได้แล้ว
อืม
ใช่ใช่
นะ
เออ
And down up and down อย่างนี้ตอนเช้าต้องออกกำลัง
ใช่
เพราะย่าป้าไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมเช้ามาก็
อืม
อย่างนี้ชูสูงๆอ้าวชูขึ้นไว้อย่าไปงอชูเข้าไว้อย่างนี้ยืดเข้าไว้พยายามยืดตลอด
อืม อืม
แล้วก็จะมาทำให้บ่อยๆ
ใช่